สิ่งที่งดงามจะปรากฏขึ้นได้อย่างไรถ้าประเทศนั้นโลกนั้น ยังมีสิ่งสกปรกโสโครก มันก็เกิดศรีวิไลไม่ได้แต่ในเมื่อยังไงมันต้องเกิดยุคศรีวิไล มันก็ต้องมีกระบวนการมาจัดการล้างแผ่นดินให้สะอาด ล้างจิตใจ ให้มันงดงาม มันต้องล้างไม่ล้างโลกอยู่ไม่ได้ แล้วตามพุทธธรรมนาย ศาสนาพุทธก็ต้องอยู่ให้ครบ 5,000 ปี ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นามว่าเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระสมณโคดม พระพุทธศาสนาของท่านจะอยู่ครบ 5,000 ปี มาเข้ากึ่งพุทธกาลคือ 2,500 ปีคำทำนายก็มีอยู่แล้วครับว่าจะต้องมีพวกเดรัจฉี พวกยักษ์นอกศาสนา คิดจะทำลายแล้วจะกลายเป็นว่าศาสนาพุทธตกต่ำที่สุด มันก็มายุคนี้แหละครับยุค 2,560 กว่าปีนี่แหละเราก็ได้เห็นแล้วว่าที่เขาบอกว่ากระเบื้องจมไอ้กระเบื้องลอยน้ำเต้าจมอะไรนั่นแหละครูจะกลัวลูกศิษย์ พ่อแม่จะกลัวลูกอะไรอย่างเงี้ยที่คำทำนาย กี่ข้อของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะที่พระพุทธเจ้าทำนายเอาไว้ คำทำนายฝันที่พระพุทธเจ้าทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลผมจำไม่ได้ว่ากี่ข้อแต่ผมเคยได้ยินใน DMC ที่หลวงพ่อธรรมชโยนำมาอธิบายทีละข้อทีละข้อทีละข้อ มันก็ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ คนดีเดินตรอกขี้ครอกเดินถนนในยุคนี้แหละครับคนดีต้องหลบคนชั่วมีอำนาจมันเกิดขึ้นในยุคที่เรากำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นใครจะว่าโชคร้ายก็โชคร้ายไป แต่ผมว่าเป็นความโชคดีที่เราได้เห็น อะไรที่มันกลับหัวกลับหางยุค อะไรนะกาขาว กาขาวนี่ก็แล้วแต่คนจะแปลแล้วครับ แต่กาปกติมันสีดำ รู้แต่ว่ายุคนี้เป็นยุคที่พูดง่ายๆเหมือนกับเอาหัวเดินแต่เอาหัวเดินแทนเท้ามันกลับหัวกลับหางคนชั่วกลายเป็นคนดีคนดีกลายเป็นคนชั่วทุกอย่างนับถือกันที่เงิน พระ กลัวฆราวาส พ่อแม่เกรงใจลูกประมาณนี้ครับยุคนี้เพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำให้มันถูกต้อง คืนความเป็นธรรม ให้อยู่ในร่องในรอยมันถึงเกิดการล้าง เพราะฉะนั้นล้างบางล้างแผ่นดินมันกำลังจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วปีหน้าก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เริ่มจากไหนครับเรายกตัวอย่างกันง่ายๆครับทุกท่านในวงการมาเฟีย อยู่ดีๆชูวิทย์ก็ลุกขึ้นมาแฉ เปิดโปงล่อนจ้อนจากวันนั้นจนถึงวันนี้บานยังไม่หุบทำให้วงการตำรวจเสียหายค่อนข้างเยอะ ชูวิทย์ประกาศชัดเจนว่าคดีมาเฟียจีนจีนสีเทาซึ่งโฟกัสไปที่ตู้ห่าว มีพฤติกรรมที่ใช้เงิน มีเงินก็สามารถที่จะ เคลียร์กับระบบราชการทุกอย่างได้หมดฆ่าคนก็ไม่ผิดทำอะไรก็ไม่ผิดเพราะมีเงินซื้อได้ทุกอย่าง และไม่ว่าจะเป็นมาเฟียไหนในแผ่นดินนี้ถ้าตำรวจ ถ้าข้าราชการไม่ร่วมมือ ไม่รู้เห็นเป็นใจ ไม่สมคบคิด ไม่มีทางทำได้จริงหรือไม่จริงครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นไอ้ข้าราชการทั้งหลาย ที่มันชั่ว ที่มันฉ้อราษฎร์บังหลวง ที่มันไม่ เคารพต่อคำสาบานหรือที่ให้สัตย์ปฏิญาณไว้กับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ยุคนี้จะต้องถูกล้างบาง